หล่อเลยเนาะเขาคือสแตน
โอ้ย
เออ โอ้น้องมนต์อยากให้ไปอยู่กับใคร จิมนุ น้อง แต่น้องเขาบอกสแตน เหมือน
ไม่มีเพลงกับเที่ยวทุกปีเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตังละไอ้ตังลุมมันอาจจะเป็นคนของปีแล้วเลยอะ ยิบน้ำไป หน้าเป็นไวโอเลตไวโอเลตเนี่ย ไอ้มัมนะ
โคเวอร์ก็นี่
เฮ้ยอะ
เอาเต้นออกโหล มันมันก่อยไปก่อน
มั่วเปล่าเต้นมั่วปะ
ฟองบ่ค่อยดังอ่ะ <laughs> คองอีกคอง <laughs> เอากินบอกสี
หอมน้องหอมนั่งไหน เออมันอยู่สีแดงนี่หว่า อืม
สีนี่เล่นมือสวยอ่ะ
อันไหนพี่จะไอ้หนูนั่นอ่ะ พูดได้จะไหนแบบนี้ มันบอกมาอยู่ริมริมอยู่ตั้งหนุ่มอ่ะเฮ้ย ท้องอ่ะ ของกิน
แอมอันเดียวอะ
เราต้องมองสีอื่นแล้ว เป๊ะแค่นี้แหละนอกนั้นไม่เป๊ะ โอ้จริงเหรอ สีแดงสวยอะสวยมากน้องอาย
กูสีเขียวแต่กี้ผมอีก
มาวันนี้มาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ไอ้อุ้ย
อย่าง
โอ้ยควายนะโดนตีนมึงทำไม
ถ้าเสียเวียพูดอะไรหญิงก็ให้พูดเลย
ก็ดี
โอ้ อุ้ยสวยอ่ะเราต้องมองสีอื่นมาแน่ อุ้ยใส่เสื้อสีแดงด้วยเหรอ ไหนไหน
ว่ายงามอ่ะ
เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วสีกูก็แพ้ด้วย สีเขียวเออ
แพ้อยู่แล้วแดงแล้วเขียวเด้อ
ต่อไปสีเขียวหรือเปล่า บอสีอองนะ
<laughs>
เชียร์คืออ๋องอ่ะ
ครับใน
โอ้โอ้โอ้
ครับในช่วงนี้ขอให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับมารับอาหารกลางวันได้นะครับที่ใต้ถุนกองบริการ
โอ้ยทำ
มากินเนี่ย
ถ่ายแล้ว
คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ
โอ้ลูกไปเอาหนังตรงนี้
ให้มารับอาหารกลางวันได้ที่ใต้ถุนกองบริการในเวลานี้ด้วยนะครับ
น่าใช่ มานั่งกินนี่เนาะ ไม่อยากเขาบอกมาแจกตรงนี้
แม่ความจำมันเต็มเร็ว
เนาะผู้ชม
ออกไปโลตัสได้เหรอ
น่านไปเอาน้ำกินเลย คุณผู้ชายนะมึง
โอ้ยไปถ่ายสีเขียวด้วย
อุ้ยเทอ่ะ
กระบาดอ่ะ
โอ้โอ้สีเหลืองมันกลางอย่างวะ มันมัวละเริ่มมัวละ
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่เป๊ะ
สวยกว่า
มันจะไล่ๆสวยกว่าสีเขาแล้วกัน
เออสีเขาโคตรขี้เลย
มีคนผิดอ่ะ
โอ้ ย ที่มีสีเขียวอยู่นะ
สีเหลืองโผล่มาเมื่อกี้
ให้อภัยได้ไม่เป็นไรอันเดียวเอง
อันเดียวเองไม่ต้องกังวลหรอกสีเขาเป็นร้อยเป็นพันอัน
น้องเองใช่ไหม ไม่ใช่น้องเขาอยู่ข้างล่างเชง อยู่ข้างล่างมันจะเห็นว่าอยู่ข้างล่างไม่ค่อยมีคนเห็นหรอก
อยู่มุมมุมฝั่งเยีย
จะไปอู้ถึงเขาหรอก
กำลัง
เดี๋ยวจ่วยจี้ดูสีเขียวนั่งหนัก
เฮ้ยเหมือนสีม่วงปีแล้วอะ <laughs> วิ่งแล้วให้เลยแข่งเออแข่งแล้วให้เลย แย่เขาให้แย่เขาให้อะบอก แย่ให้แล้ว
สีม่วงปีที่แล้วโคตรเป๊ะมาก
เปิด
ทำไมเว้นไว้อ่ะ
วัน
แก้วหนาวนี่ เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเข้าไป หัว
เสียงไฟดัง
เหรียญลงข้างๆ ไปส่งไปข้างล่าง ไอ้อ๋องอ่ะ
จริงอ่ะไหน
เออเดินตามไปสู่นะ
เฮ้ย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 เรียกมานั่งตรงนี้เลย
อยู่ไหนวะ
เฮีย นี่กันหนาวเนี่ย
ไอ้อ๋องวิ่งไม่ใช่วันนี้
อ๋อ ใช่ ไม่ต้องดูมันละดูวันนี้แทน
แพ้ แพ้
เออกูก็ว่าแพ้ไม่เป็นไร
คนตีกลองงงหรือเปล่า
แต่อ๋องก็วิ่งเร็วนะเมื่อวาน
ชนะใจกูอยู่แล้วมึง คิดได้ไงวะอีหองเฮีย
รู้ดัง
โอ้เจ๋งว่ะ
อุ้ยโอ้ยดูส้มตาเดี๋ยว
เสร็จแล้วต้องกรีดปิดไว้ก่อน
เรียกเขามานั่งแล้ว เขาหาอยู่ โอ้โอ้เขาจะบ้าเหรอ แค่เรามองหน้าเขาตอนเช้าเรายังให้มองเลย
ดังขึ้นมาก
แล้ว จบแล้วแต่อย่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงยังเบาตอนนี้ยังดัง
โหดมอเลย มันหนังตรงอย่างมอเลย
เสียงดังเหลือสีส้มหมดเลย
สีเปิดปีแล้วเอาไมค์มาตั้งจอเลยอะ เอาไมค์ตั้งเป็นสแตนเลย
สปอนเซอร์
สีเขียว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 พี่หนักอาจจะลบ มาแล้ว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  อยากวันแจ้งไงยิ้มหน่อยแบบมือไหนฮะ
เอาแล้วสีแดงนี่ต่อ
เอาสีเขียวต่อนี่เหรอ ดูเลยสีของฟ้า
อีทว่ะ หรือว่าคือ ทองหาย
ห้ามกกระจามัน
นั่งอยู่เนี่ย
นั่งหันหลังนะหันหลังปาโป้มึง
ได้ไหม
มันตีต่อปีแล้วเลย
กูไปส่งหา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาคืนหน้าเจี๊ย
อุ้ย
ฝั่งนี้กี่สู้หรอ
ไอ้นั่นก็กรีดดิ
มันจะกินกันจ้า
เอ๊ะ
อีกไทยนี่ก่อนดีกว่า
ไอ้เกียวกินไปเลยไอ้เกียวกินเลยนี่ ใครมายา สีเขียวสีเขียวของมาตอนมหนึ่งอ่ะ
สีกองว่าเนี่ย
อ้าวลุกลุกคุณ
เออแล้วสีสีม่วงไหน
พร้อมอ่ะ
เปิดมาลีแต่ลีสีเฮาเป๊ะนะเจ้ายังเป๊ะอ่ะเป๊ะอ่ะ ตีเฮาดูกับมันน่าเจียไฟเป๊ะนะแล้วเจ้าอ่ะยังเป๊ะอ่ะ
เกมสาว
ลีต้องพร้อมสแตนนะ
กรีดแดกบอลเนี่ย
มีเหรอ
เอ็นดูลี เขาเงาละ
สี
หอนไปหอนเงาละ
เออ
โคตรนานเลยแต่ละสี
สีมันโมเดนสีเขียวอย่างมันออกที่เราเป็นสีเขียวมันทำม่วงสีโบจีดอ่ะ
สีแดง
เขาจะแสดงทุกสีเลยเหรอ
เราคือเสื้อแดง้
โอ กูไม่ได้กินข้าวมัน
รักโก้อยู่
มึงจะไปไหน
จะกลับบ้าน
ไปรีบกลับทำไม
ปีหน้ามีเอากระหกตัวใหญ่ๆเลย
ดิวที่ดิวระวังน้ำไหลลงไปเด้อ ระวังระวัง
ไม่ใช่สีเหลืองนะลูกอันนี้สีสีดำ หนาค่ากันเนี่ยเนี่ยนะ
โลก
โลกมาก
ปีนะบอกยกให้ขึ้นนะ นกเกีย
ขึ้นลงขึ้นลงไง
มีหัวนกด้วย
เพราะตอนนี้
ยกให้ขึ้นนะยกให้ขึ้นนะเอียง เขาว่า
ล็อกอุ้ย
ผมมีเพลงชิงกันเนี่ย
สวยอ่ะ ดูไม่ออกอ่ะ
เนี่ย
ตัวตัว
ลายดาว
คนกลางเดียว
ซีตัว